สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คลิปนี้ดวงการงาน การเงินโชคลาภ และก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม อย่าลืมนะคะนะมันยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะ เราก็ดูให้เป็นแนวทางนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันมีแนวโน้มว่าจะสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แล้วเราต้องรับมืออย่างไร ทำยังไงมันถึงจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มาลุ้นกันค่ะ แม่หมอขอฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะๆ มาดูกันค่ะ ชาวราศีพิจิกการงานกันก่อนนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ 4 ไม้ขึ้นมาเป็นใบแรกเรื่องการงานนะ กรกฎาคมต้องบอกว่างานดีมากนะ ความสำเร็จมาเกินครึ่งทางละนะ แล้วก็งานมั่นคงดีด้วย แม่หมอมองว่าสี่ไม้เป็นไพ่ที่ให้โชคเรื่องการงานด้วยนะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ดีทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มันอาจจะมีอาการแบบช้าๆบ้างนะคะ ช้าๆนิ่งๆ แต่ขอให้เราอดทนทำต่อไปนะ ความสำเร็จมีแน่นอนค่ะ มี The Devil ด้วยนะคะ บ่งบอกถึงความทุ่มเทนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนกรกฎาคม ต้องบอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำขอให้คุณทุ่มเท หมกมุ่นกับมันให้เยอะๆนะคะ เผลอๆบางท่านหมกมุ่นเยอะจนที่แบบว่า ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องอื่นเลยนะทีนี้มันจะมีอยู่ข้อเสียเล็กน้อยนะคะ กับการที่เราบางทีเราทุ่มเทเราหมกมุ่นมากก็คือเราจะคาดหวังกับผลลัพธ์มันมาก แต่ทีนี้ผลลัพธ์มันอาจจะมาช้า หรือบางทีมันก็มั่นคงนะ แต่บางทีมันไม่ทันใจคุณเพราะอารมณ์คุณมันไปก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องลดความคาดหวังลงด้วยนะคะ อารมณ์มันจะมาเยอะ <laughs> สำหรับชาวราศีพิจิกมีไพ่10ไม้ด้วยนะคะ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแน่นอน แต่คุณต้องอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปให้ถึงจุดนั้น งานยังไม่เสร็จงานยังไม่เรียบร้อย แต่มันเกินครึ่งทางละในเดือนกรกฎาคมนะความสำเร็จนับมาแน่ เห็นเราลางๆแล้วนะ แต่ต้องทุ่มเทต่อไปนะ ยังต้องใช้เวลาอยู่ มี3ดาบนะคะ น่าจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ ความหงุดหงิด โมโหรำคาญใจ คือคุณทุ่มเทเยอะ แล้วคุณก็คาดหวังเยอะ ทั้ง The Devil ทั้ง3ดาบนะคะ บ่งบอกถึงว่าปัญหาไม่ได้อยู่กับคนอื่นนะ ชาวราศีพิจิก ปัญหาอยู่กับอารมณ์คุณ นะคะ ใจร้อน วู่วาม แล้วบางทีพอเราทุ่มเทเยอะๆ เราคาดหวัง พอมันเป็นไม่เป็นอย่างที่คาดอ่ะ คุณก็จะหงุดหงิด แล้วก็จะมีอาการแบบบางทีเราก็โวยวายใส่คนรอบข้าง ถ้าคุณทำงานคนเดียวไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีใครมายุ่งกับคุณ คุณก็แค่หงุดหงิดตัวคุณเองนะคะ ตีอกชกหัวไป แต่ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงาน คุณมีหุ้นส่วน หรือคุณมีคนที่คุณต้องไปติดต่อประสานงานด้วย ต้องระวังให้ดีตรงนี้ มันไม่ได้สร้างผลที่แบบว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันทำให้งานคุณไม่สำเร็จนะ แต่งานคุณก็สำเร็จเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันจะสำเร็จแบบหงุดหงิดแบบไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ต้องหาความสุขใส่ตัวด้วยนะคะนะมี The Hermit ขึ้นมาด้วยนะบ่งบอกถึงว่ามันเป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเยอะหน่อยนะคะ อาจจะต้อง นอกจากหาข้อมูลอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะคะ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมากขึ้น อาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ หรือเรียนรู้ด้วยการไปปรึกษาขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ เด่นๆของคุณคืองานยังมั่นคง งานยังมีความสำเร็จรออยู่ และมีคนที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะ รออยู่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองคุณอาจจะมีอีโก้บางอย่างของคุณที่ไม่ยอมขอคำแนะนำฉันจะดึงดันทำด้วยตัวเองนะอย่าลืมมองหานะคะนะมันมีคำแนะนำมีคนที่พร้อมจะช่วยอยู่ บางทีเราอาจจะต้องนะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอคำแนะนำด้วยนะคะดังนั้นแม่หมอมองว่าตัวเองเป็นอุปสรรคของตัวเองอะนะคะ เรื่องของอารมณ์ถ้าเราควบคุมตรงนี้ได้รับรองความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมมาแน่นอนค่ะ เรื่องของการงานนะ มาดูการเงินกันบ้าง การเงินของชาวพิจิกนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ The Fool นะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะ มีใช้มีจ่ายสบายๆแหละ แต่ต้องบอกไว้เลยว่าคุณจะใช้เงินตามใจตัวเองเยอะมาก อยากใช้ก็ใช้นะคะ อยากซื้อก็ซื้อ ถ้าเขาเปิดให้เที่ยวคุณก็จะวางแผนเที่ยวก็จะใช้เงินเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีวินัย แต่ข้อดีของความเป็น The Fool ของชาวราศีพิจิกเรื่องเงินเงินทองทองคือ ถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อน ก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือ เป็นที่เอ็นดู เป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ เรียกว่า เรื่องเงินเนี่ยต่อให้มีปัญหาก็เอาตัวรอดได้ มี5ดาบนะคะนะบ่งบอกถึงว่าการเงินแม้จะมีใช้มีจ่าย แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะการเงินก็มั่นคงดีนะเพียงแต่ว่าพอเวลาที่เราอยากจะได้หรือเราอยากจะทำโน่นทำนี่เพื่อให้ได้เงินได้ทอง มันก็จะต้องรุก มันก็จะต้องลุย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออยู่เฉยๆไม่ได้อะค่ะนะคะ คุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ คุณก็ต้องพยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ แต่จริงๆยังดีอยู่นะการเงินเพียงแต่ว่าบางทีมันก็มีอุปสรรคทำให้เราต้องแบบต้องวุ่นวายนะคะ มี The High Priestess ด้วยเด่นเช่นเดียวกันกับ The Fool คือมีคนคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่ถือว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ มี8ดาบรายจ่ายเยอะ นะอีกใบหนึ่งโอเคนะสามไม้การพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะงานที่ก้าวหน้าจะทำให้เงินคุณได้มากขึ้นแต่ปัญหาของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคือรายจ่ายเยอะ หันไปทางไหนก็ได้จ่ายแบบเขาเรียกว่าสนองความอยากของตัวเอง คุณจะรู้สึกเหมือนกับบางทีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เบี่ยงเวียงวีนวีนไม่พออกพอใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงคุณก็ช้อปปิ้ง นะคะคือมันเป็นการใช้เงินที่ไม่ค่อยมีวินัยนอกจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคุณมันจะมีค่าใช้จ่ายจากคนรอบข้างค่าใช้จ่ายที่คุณรับผิดชอบอยู่หรือบางท่านนะคะหนี้สินที่ค้างคา ก็ยังคงคาราคาซังอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้การเงินคุณดีขึ้นนะชาวราศีพิจิกนะคะ คือการหาทางที่จะทำงานให้มากขึ้นขยายงานขยับขยายแบบ งานที่คุณต้องทำอะค่ะ รู้สึกว่าแค่ที่ทำในปัจจุบันน่าจะไม่พอนะอาจจะต้องหางานพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ได้เงินมากขึ้นให้มันพอกับค่าใช้จ่ายเอาเป็นว่ามันไม่สมดุลกันสักเท่าไหร่ในเดือนกรกฎาคม แนะนำว่าดูแลบริหารจัดการคือถ้าเรายังไม่มีอะไรที่จะทำเพิ่มเพื่อให้เงินมากขึ้นอ่ะเราก็ต้องลดค่าใช้จ่ายเราให้ได้นะคะอันนี้คือหลักการการเงินง่ายๆทั่วไปเนาะนะเอาเป็นว่าลดค่าใช้จ่ายเนาะในเรื่องของโชคลาภล่ะนะโชคลาภมันมาจากการขยายงานมาจากการทำอะไรให้มากขึ้นแล้วก็มาจากการมีวินัยในการใช้เงินนะก็ถือเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งเนาะ แต่ทีเนี้ย เรามาคุยกันในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเสี่ยงโชคของคุณนะคะมันไม่โดดเด่นนะคะแต่สิ่งที่จะช่วยเสริมดวงโชคลาภได้คืออะไรมันมี The High Priestess ค่ะ The High Priestess เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไพ่นักบวชหญิงเพราะฉะนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อธิษฐานจิตค่ะอธิษฐานจิตขอพรนะคะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะขอพรซ้ำๆอยากได้โชคได้ลาภนะขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆนะขอให้มีลาภลอยโน่นนี่นั่นคุณขอนะคุณอธิษฐานจิตขออยู่เรื่อยๆขออยู่เรื่อยๆสิ่งเดิมซ้ำๆนะคะมีโอกาสที่นะคำอธิษฐานของคุณนะคะจะประสบผลสำเร็จคุณอาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความเชื่อมั่นหรือเรามีความศรัทธาในเรื่องในลักษณะนี้นะคะก็ลองทำดูเนาะแม่หมอว่าไพ่ที่ขึ้นมาย่อมมีเหตุผลในการขึ้นมานะมีโอกาสที่จะเสริมดวงโชคลาภคุณได้นะคะให้กำลังใจชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง เริ่มที่คนโสดกันก่อนนะคะ คนโสดพิจิกค่ะ กรกฎาคมนี้ความรักคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะอุ้ย The Lovers ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะคุณเห็นรูปคุณก็ต้องรู้แล้วล่ะต้องมีใครสักคนมาทำให้คุณหวั่นไหว ชอบได้พูดได้คุยแล้วรู้สึกว่าอุ้ยสองถ้วยก็มา ตั้งแต่ต้นเดือนเลยพิจิกลัคนาพิจิกนะคะคุณมีโอกาสเจอคนที่คุณรู้สึกว่าชอบคุยแล้วคุณชอบคุณหวั่นไหว นะคะอาจจะดูเจ้าชู้หน่อยนะคะเขามีเสน่ห์นะแล้วคุณเองคุณก็รู้สึกว่าได้คุยแล้วก็ชอบอะแต่มันอาจจะยังไม่ได้คืบหน้าเพราะอะไรเพราะความลังเลของคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ตรงสเปคเช่นคุณไม่ชอบคนเจ้าชู้คุณไม่ชอบคนที่คล่องขนาดนี้แล้วมีเสน่ห์ขนาดนี้คุณไม่ชอบนะคุณกลัวปัญหาที่จะตามมาแต่คนคนนี้เป็นแบบนั้นแล้วคุณห้ามใจไม่ได้แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะแบบพยายามจะเฉยนะรอดูไปเรื่อยๆก่อนบางท่านนะคะ มีเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคน มากกว่าหนึ่งคนแล้วก็เอ้ยเลือกไม่ได้ถามว่าถูกใจไหมถูกใจในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ 100% มีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่คลิกแต่ใจอย่าไปแล้วนะแต่เราแค่รู้สึกว่า ดูต่อไปเรื่อยๆดีกว่านะคะมีโอกาสที่คนที่เข้ามาช่วงนี้แล้วจะได้พัฒนาเป็นแฟน ชาวราศีพิจิกคุณจะมีชีวิตชีวามากมีชีวิตชีวามีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนแล้วก็ถูกใจสุดๆต่อให้คนคนนี้ไม่ใช่สเปคคุณคือเหมือนอย่างที่แม่หมอบอกเมื่อกี้เนาะบางคนบอกว่าเอ้ยเกลียดคนเจ้าชู้ฉันไม่ชอบแต่พอคนเจ้าชู้มาเนี่ยคุณรู้สึกว่าหัวใจไปแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะมีแฟนแบบนั้นด้วยเจ้าเสน่ห์เจ้าชู้แต่ว่าคุณมีความสุขที่ได้คุยกับเขาอะเพราะฉะนั้นปล่อยไปตามสบายเนาะนะคะแม่หมอมองว่าคนคนนี้มีโอกาสจะพัฒนาเป็นแฟนกับคุณค่ะมีโอกาสจะคบกันจริงจังนะก็ต้อง ให้กำลังใจกันนะคะโอ้ยมันเป็นช่วงเดือนที่ดีมากนะคนโสดพิจิกคุณต้องทำงานน้อยลงคุณต้องเปิดตัวมากขึ้นนะคะเปิดใจรับให้มากขึ้นเพราะว่าคนคนนี้แหละที่จะมาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนที่เข้ามาอาจจะเป็นใครได้บ้างนะคะมีโอกาสจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะมีโอกาสที่จะเป็นธนูได้ด้วยค่ะนะสองราศีนี้จะเด่นหน่อยนอกนั้นก็อาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ มาดูในเรื่องของในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วนะคะมีแฟนแล้วและความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว กรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างมีโอกาสที่คุณกับแฟนนะคะนะจะมีปากเสียงกันด้วยนะปากเสียงด้วยเรื่องอะไร ระแวงนะคะระแวงนะไปส่องกันแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมีคนอื่นคุยกับแฟนเราแฟนเราคุยกับคนอื่นไหมประมาณเนี้ยมันดูนิ่งๆเงียบๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพิจารณาดีอย่าให้บานปลาย นะอย่าให้บานปลายเพราะว่าคุณรักกันดีอยู่แล้วนะแต่อาจจะด้วยเรื่องงานหรือด้วยเรื่องความมีเสน่ห์ของแฟนเราหรือความมีเสน่ห์ของตัวคุณเองถ้าเกิดว่าคุยแบบว่า ไม่ระมัดระวังตัวแบบมีคนทักมามีคนมาจีบโน่นนี่นั่นแล้วคุณไปคุยเล่นๆนะไม่ได้นะคะแฟนรู้เดี๋ยวทะเลาะกันตายเลยเนาะนะมีโอกาสจะมีปากเสียงกันด้วยการใช้อารมณ์ใช้คำพูดคำจาที่บางทีอาจจะแซวกันเล็กๆหรือระแวงแล้วก็เธอไปนะมีคนอื่นมาคุยกับเธอเธอชอบใช่ไหมล่ะนู่นนี่นั่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วบางทีมันบานปลายนะโอกาสที่จะแบบว่า แยกย้ายกันไปแล้วก็เงียบๆตึงๆกันต่างคนต่างอยู่ในช่วงปลายเดือนก็มีเหมือนกันเพราะบางทีปัญหามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนนะคะเพราะฉะนั้นฝากชาวราศีพิจิกถ้าคุณตอนนี้คุณรักกันดีกับแฟนนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันคุณต้องประคองให้ได้นะคะหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงการจับผิดหลีกเลี่ยงการที่จะคือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณระแวงแฟนคุณจริงๆเราก็สงบปากสงบคำก่อนก็ได้นะคะทำเฉยๆไปแล้วก็ค่อยๆดูนะคะเพราะว่าเดือนนี้มันสุ่มเสี่ยงในการที่จะสร้างปัญหามันจะควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่นะเราก็ต้องมีวิธีรับมือนะคะอย่าให้มันบานปลายอย่าให้มันถึงขั้นที่แบบว่า จะต้องมาหยุดมานิ่งและสร้างปัญหาเปล่าๆนะคะอ่ะใจเย็นๆเนาะต้องแนะนำให้ใจเย็นๆค่ะ ใช้เหตุผลให้เยอะๆด้วย มาดูชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่คุณกับแฟนคุณทะเลาะกันอยู่แล้วมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้นะคะเราอาจจะอยากรู้ว่ากรกฎาคมนะคะจะยังสานสัมพันธ์กันได้ไหมจะได้ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า กรกฎาคมนี้นะคะแม่หมอมองว่า คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ <laughs> จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่ว่าต้องมีใครสักคนยอมนะคะนะคุณจะแก้ปัญหาได้ต้องมีใครสักคนยอมแล้วก็มีการให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสได้พูดได้คุยนะคะมีการให้อภัยคนที่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วก็คนที่เป็นฝ่ายที่ถูกทำให้เสียใจนะคะก็ต้องยอมที่จะบางทีเราต้องพยายามเข้าอกเข้าใจนะคะไม่ต้องไปโกรธแค้นต่อเนื่องไม่ต้องไปกดดันพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะเป็นตัวกลางด้วยนะผู้ใหญ่ผู้อาวุโสอาจจะเป็นพ่อแม่เราปู่ย่าตายายนะคะหรือของเขานะคะเป็นตัวกลางในการที่ทำให้คุณสองคนได้กลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกลับมาดีกันแน่นอนนะกลับมาดีกันแน่นอนนะเคลียร์ปัญหาจบนะแต่ว่าต้องให้อภัยนะคะให้อภัยนะคะเราอาจจะไม่ต้องเป็นคนชนะเราก็ยอมแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ไม้อ่อนนะคะไม่ต้องใช้ไม้แข็งคือบางทีการกลับมาปรับความเข้าใจอาจจะไม่ได้หมายความว่าเธอต้องยอมรับผิดในสิ่งที่เธอทำเขาอาจจะไม่ยอมรับผิดก็ได้แต่ว่าบางทีคนบางคนเขาอาจจะไม่อยากพูดเรื่องราวเก่าๆเราก็อะไรที่มันจบไปแล้วให้มันจบไปนะแล้วก็เรามาทำปัจจุบันหรือมาทำอนาคตให้มันดีดีกว่านะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิกทะเลาะกันนะคะมีโอกาสปรับความเข้าใจมารักกันเหมือนเดิมในเดือนกรกฎาคมแสดงความยินดีด้วยนะคะมันจะมีเหตุการณ์พาไปแหละเนาะ เป็นกำลังใจให้ราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะโอกาสหน้ามาอัปเดตดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ